มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละสิผูกแขนเมื่อแหละ ยันได้เฮียงกันนั่นผูกแขนนั่นบ่แม่นกินดองดอก
อืม ผูกแขน
ผูกแขนธรรมดานี่อยู่ดีมีแห้งนี่แหละ
โอ้ยเนาะบ่แลรถ
และเมื่อแหละผู้นั่นก็โทรมาผู้นี้ก็โทรมาสิช่วยเหลือเอาไปเอามาคือเบาแหล่เนี่ยหั่น
เอาเบียร์มาจับเจือเนาะ
บ่ทันได้อันนั้นเอา เอาเบียร์มาช่อยเลยเอาอันน้ำหวานมาช่อยเลยเบานั่นหั่นเด้
เออตัว
เอายามัน เดือนแปดเดือนเก้าคนก็สิผูกกันค่อยได้เมียมานี่ให้มันแล้วกันจะก่อนตัวนี้นะ
โดย
เขาสิเอาเมียนี่ก็ดีมันคือกันกับอัน ผู้มาขายนะเอาเฮ็ดหยัง มาอยู่นะแม่บ่แม่นข่อยสิบ่ให้อยู่อยู่โลดผู้เดียวนี่อยู่ในเฮือนข่อยนี่
อืมอยู่เป็นบ่เนาะ
เออไผอยู่ได้ ข่อยได้อยู่บ่ได้
แม่นแม่นแม่นเรื่องแบบนี้แม่น
คันหนึ่งเข้าหนึ่งเอาเองเฮ็ดกินนี่เฮ็ดเอาเองอยากไปใช้ก็วันนี้ละข้าวงัวข้าหม้อนี่
แม่นแม่นแม่น
ไปบัดบัญเชียมันเหียไปแห้งแตกแม่นแล้ววะ
อืม
เจ้าเจ้า
โว้ย ข่อยคนจำนี้ละข่อยแห้งขึ้น จะขายเบิดนี่ก็ได้อยู่
แม่นความเราอยู่เด้อ
หากเจ้าบ่มีหยังขายทั้งนาขายทั้งเฮือนขายทั้งอันนี้
น้องเอ้ย
เบิดแล้วก็มีหยังบัดนี่ข่อยเห็นแล้วในบ้านกุดแขนี่จน
บ่เหลือหยัง
จนบ่มี ไอ้น้องก็มีหลายคนอยู่จนบ่มีผู้อยากแจก
อืม
อืม
ไทยบ้านไทยเมืองได้ว่าแจกมันได้กว่าจังได้แจกได้
โอ้
ฮันเด้ อันนี้อึดเพียงผู้อยากแจกเฮาคันเฮาพ่อพื้นเฮาตาย ผู้นั้นแจกแล้วเฮาเอาได้หน้ามันนี่เพิ่นว่า
เออ
เฮาเฮ็ดบุญน้ำมันแหละฮันเด้ยักไปจัง
อืม
บ่แม่นว่าเอาเมียนแจกตัวเองดอกหากเอาเมียนเฮามีแล้วสำบายนี่ยังคือกัน
แม่น
เฮามีแล้วจับเอาได้ง่ายมันยังคือกันเด้อ
ของเขาเองเนาะแม่นแหละตรงแม่นแม่นแม่น
เงินเฮาก็มี ข้าวเฮาก็มีของกินเฮาก็มีแหละสบาย อันนี้คว้าชัยยังกับ จักอยู่ชัยอยู่ยาจำกันกับ เฮ็ดกินบ่จักจางจักเค็มแหล้ว
อืม
เจ้าเจ้า
อันนี้เฮาคว้าชัยยังเฮาก็มีเบิดแล้วมันสบายแท้ๆไอ้น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็ดีเด้อ บ่แพ้เฮามีเบิดทุกอันได้เด้อเฮ็ดหยังก็ดี อืม ใช่ดอก จักมันหยังอยู่ใช้จักมันหยังอยู่ยาอันนั้นยาอันนั้นน่ะบ่เป็นหยังดอกให้ดอกแนวนั้นน่ะ เฮ็ดยาโลด กันว่าโอ้ย ข้าวก็มีนาก็มีแม่งัวก็มีควายก็มีโยก เฮ็ดได้ก็ม่วนได้เฮ็ดอันนั้นได้
แม่นแม่นแม่น
เฮาสิเว้าช่วยไอ้น้องพังคักๆนี่ เพิ่นจังยังเว้าอยู่มักพริกอยู่เฮือเหนือเกลืออยู่เฮือนใต้พื้นไผอยู่เฮือนเพิ่นขอเขาได้เกลือสิจำบ่มีอันนั้นมันบ่มีหยังอันนั้น ขอเข้ามาแล้วเกลือสิจำอันนึ่งข้าวชุกแล้วก็ยังบ่มีเกลือจ
อืม
อื
ำของอยู่เฮือนหมู่เบิด
ม เจ้าเจ้า
อันนี้บัดมักพริกเกลือเฮือด่างมีเบิดข้าวน้ำความกินมีเบิดแหละหายังมาก็กินโลด
อืม
สบายแท้ๆตีพี่ชัง
อืม
เอาไปมานี่ลิ้นชังคมอ้าวชังคมพี่ชัง ชังคมก็รุดได้อยู่ดอกเห็นมันชังคมก็ดีบ่แม่นว่าสิ รุดบ่ได้คือกินข้าวดอกคันกินข้าวนี่บ่ได้
เออ สิบ่มีเวลาว่างเลยมันเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะมันก็มีหั้นแหละเฮ็ดอิหยังก็ได้มันก็ต้องมีแหละ
เอาแล้ว คันเว้ากันเจือๆนี่มันบ่มีความเว้าเลยเว้ายาวมาแล้ว
แม่นแม่น
ว่าตอนนั้นบัดนี้เนาะ
โยก
อ่าตัว
เฮาเฮ็ดหยังคือกันเบิดแหละเครียดจังคือกันแหละมันก็ต้องมีบอลปล่อยลงเนี่ยแหละสิว่าเครียดจังอ้ยู่หั่นตลอดเป็นไปบ่ได้หรอก
เอาไปในนั้นบ่รู้แล้ว เอาแล ว
มันหยังคือกันเบิดแม่นแม่น
บ่แม่นว่าค่อยอาศัยแต่แนวเดียวคือค่อยเว้าผมหันแหละอาศัยอัน
แม่นแม่นแม่น
อันนอนน้ำเมียนั่นมันบ่อาศัยเรื่องเมียเนี่ยมันอาศัยหลายอย่างใดเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เออเบิ่งเฮือนเบิ่งชาน
แม่น
เบิ่งแยงกันนี่แหละเนาะ
หลายอันพันอย่างได้เมีย
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งแยงกันในต้น
เพิ่นว่าอยู่ อยู่ผู้เดียวเป็นหยัง
ปลายชีวิต
อ้าว อยู่ผู้เดียวได้มันก็สบายแล้ว คือ
อืม
คันอยู่ผู้เดียวได้แบบนี้นั่นขายเบิดแล้วไปบวชอยู่วัดพุ่นยังดีกว่าอยู่ในนี่ได
อืม
แม่นแม่นแม่น
ยังมีพละอีก เป็นส่วนหนึ่ง เอาไปเอามา ผู้ละคนมาถามว่าแม่นบ่ได้นอนน้ำเมียบ่เพิ่นว่าอ้าว
อ่า
ปัดเฮาว่าปัดให้เฮาเอามาในแม่ลูกตัวหรือเมียตัวมาให้นอนน้ำเฮานี่คันผู้อื่นนี่สิบ่เชื่อ
คือว่า
เจ้าเจ้า
เออ คันผู้อื่นนี่มาบังดูนี่จ้างมาโลดนี่หลายไปได้สิบล้านสิบล้านก็ตามมาให้นอนเฮาสิเว้ากันนี่เดี๋ยวนี้คันเฮาเฮ็ดได้นี่ ให้เฮาบ่สิบล้านหรือห้า หกล้านบ่
อืม
เฮาเว้ากันกับผู้มันมานอนเดี๋ยวนี้ให้เจ้าเว้า
โดยโดย
คอยเว้าแปดเถื่อให้เจ้าเว้าสิบเถื่อเด้อบืนนี่
อืม
เจ้าเจ้าเจ้า
ให้เจ้าเว้าโลดเงินน่ะปันกัน มาเมื่อเช้ามามาถามมันเป็นอะไรชิบสองเถื่อคนจนบ่ได้นอนคืนนี่นั่นเอาผู้อื่นได้นี่นั่น
เจ้าเจ้า
คันเอาเมียตัวมาน่ะมันตัวบ่ได้แม่นบ่แหละ
แม่นแม่น
หรือว่าลูกตัวนั่นหั่นบ่เฮาว่าไปแล้วว่าอยากนอนนำเมียเฮามันบ่แม่น คนอื่นแล้วมันเชื่อกันบ่ได้
อืม
ของมันเข้า เข้าความเว้ากันกับข่อยแหละ
แม่นแม่น
ปันกันแหละ สมมุติว่าชิบล้านข่อยเอาจะหาอันเอาเอาจะสี่ก็เอา มันได้เงินหมู่ชื่อๆ
แม่น
แล้วก็ได้อีก
ให้มันหก
อ่า
มันก็เว้าแล้วคนเนาะ
แม่น
แต่บ่ได้ฉี่จักบาทนี่ก็ ชิบเถื่อคืนนี่ชดจ้อยบ่ได้นอน
เออ ก็สิเป็นหยังเนาะ
อ่า
เออเป็นหยังนี่คงได้เงิน
แม่นแม่น
ฉันเอาเงินควายแล้ว คันว่าเมียตัวเองเพิ่นว่าเอาไหมแล้วเจ้าจะขี่เมียข่อยมันบ่แม่นจะขี่เมียเจ้าเจ้าบ่เชื่อข่อย
อืม
อืม
คันเอาพื้นเจ้าบ่เชื่อข่อยบัดนี้เอาเมียเจ้านั่นหรือว่าลูกเจ้านั่น เอามึงนอนนำเราเด้อบ่แรงนี่เราสิได้จักเถื่อจะลองเบิ่งไหมล่ะวะ
แม่นแม่น
อันนี้เพราะว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดเวียกกับมันยิงดอกเฮ็ดเวียกมันแห้งมัก อันนี้นั่นที่ข่อยลิ้นสังคม เจ้าละว่าถามมันนั่นแน่
แม่น
แม่นบ่บ่เจอเจ้าได้ยินจากปากเราเลย
ไผถาม
แม่น
เราโทรมานะ
บ่โทรอยู่นี่เนาะตู้เ
เออ
เอา
พิ่นเพิ่นนอนอยู่นี่
ถามก็
เรานอนอยู่นี่
แม่น
เอ
แต่ก็ว่าเราเว้าค่อยๆดอกแต่ว่าเฮาก็
อ ได้ยิน
ก็ได้ยินนั่นแหละอยู่ซำนี้เนาะอยู่ซำนี้ก็ได้ยิน
เออ
ก็ได้ยินแหละก็ยังบ่ได้ยินก็เว้าให้ตู้เราฟังบอก
บ่ธรรมดา
คันสิเว้าในคันว่าข่อยนี่เว้าเองข่อยนั่นยังว่าผู้อื่นพุ่นเว้าใช่ผู้อื่นพุ่นคือกันก็บ่หลายเนาะ
อืม
เป็นพ่อลามข่อยเล่าน่ะเฮ็ดชะมาปีกับข่อย
อืม
เฮ็ดทั้งไงเฮ็ดทั้งมีบเพราะว่ากับมัน ไผเว้าก็โตหูปากอันผู้เว้านั่น เว้าใช่มันนั่น
อืม
ก็โตเมียโลดเว้านะเว้าใช่ผู้อื่นนะก็เกิดกับนี่เว้าเจือดอย่างนี้คักแล้วว่ะ
แม่น
วันนี้จังคมแก่นั่นห่านไผฉันเว้าเดียวเมียข่อยนั่นเว้า บ่ได้ว่าข่อยนี่เว้าอ่านห่านห่านห่านนี่แล้วว่ะ อืม
เออ
ปากว่าหูขี้ขานอะไรก็ยังบ่คักบ่แน่อยู่เว้าแล้วแหละ อืม
อ่าสร้างว่า
คันว่าบ่ได้เว้าเขาสิเอาไปกินน้ำโลดแหละ
สร้างว่าแท้บัดนี้ปากเว้าหูขี้ขานตูจานว่ะ
อืม เอ้าปากว่าหูขี้ขานแหละเออก็อยู่หั่นเฮ้อก็อยู่หั่น
อืม
ตัวเองเว้าบ่ได้ว่าหมู่เว้า
อืมมันบ่เป็นน่ะนะ
อย่า มันบ่เป็นนะเว้านั่น
เอ้ย
ก็น้ำขี้ช่อนั่น อย่ามันให้มันเว้า
บ่เป็นบ่เป็นแบบนี้
บ่ได้อยู่นำเฮาแล้วก็เว้าปีนได้เนาะ
เอาแล้ว
มันเว้าให้เฮาบัดเว้าแต่แนวก็เว้าหั่นแหละ
คันว่าเป็นได้เฮ้ยสิมาบ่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 เมื่อดอก
อืม
อืม
บ่เมื่อแล้วก็บ่เมื่อ เออคันว่าผิดแม่นหยังก็มาเว้ากันเนาะ
แม่น
เจ้านั่นค่อยนำบ่ให้จังชั้นจังซี่ก็ว่าตินี่เอ้ยน้องค่อยก็มีบ่แม่นค่อยสิไปเอาผู้หนึ่งผู้เดียวค่อย
อืม
อืมลามค่อยก็มีเช่นกันไว้ถ้าค่อยบ่ลาบเก่าเราหลังที่ว่าความเว้าเจ้าว่าบอกค่อยมันมัน
อืม
จังนี้จังป้าค่อย
แม่น
อันนั้นถืออันนี้ความเว้าหยังก็บ่ทันได้เว้าบ่ได้ว่าหยังกัน
อืม
อยากไปละไปอยากมาละมาอยากอยู่ละอยู่โตมันถือบ่นั่นน่ะ ถือค่อยได้ไปสู่ลูกสู่เมียอยู่น้ำเจ้า ค่อยอยากไปไปโลดสิบ่ผิดเจ้า
ผิดบักใหญ่เด้อตุจานเอ้ย
เอาเจ้าโคตรกระเลงใช้คอยแล้วแหละเจ้านั่นอยากไปใช้ไปบ่อยากอยู่ใช้อยู่บ่เผื่อเอาเลยได้บัดนี้
ว่า ว่าเจ้าไปบ่ลามาบ่ครอบได้เป็นเคยเนาะ
เออไปเวลามาบ่ครอบแล้วบัดนี้ไหมแล้วบัดนี้
เอาแล้ว
อันนี้บัดเจ้าไปบัด
มันมีฮีตมีพีเนาะ
บ่ผิดบัดค่อยไปบัดผิด
อื
โย
ม
มันมีความเมาคู่คนนะ
หนัก หนักอีกอยู่เด้อนะ
ไอ้น้องบ่แม่นว่ามันสิบ่เว้าบ่ได้ดอก อืมหากค่อยเจ้าผู้ผ่านมานั่น
เออต
กับไปโบราณมาบ่ครอบนี่ค่อยนับเอาเบิดขดองค่อยบ่โดนไว้ดอก้
โอ ต
โดนไว้เพียง
ต้องได้คืนตุจานเบิด
คืนเบิด
โอ้ยังพุด
ผู้นี้ยังบ่ทันแต่งกับผู้นี้แต่งก็สิได้เอาคืนอีก
โอ้
นั่นเพียงของเว้ากันเลยให้เชียร์เช้า
แต่แต่ว่าเงินค่าอันยืนค่าอย่างอัน ค่าขึ้นไปหานี่สิได้อยู่บ่
บ่บ่เอา
บ่เอาเลย
เว้ากันแล้วบ่ได้
ตัวยามสละชิดตัวนั้นเนาะ
มันบ่ได้เข้าอันนั้นอันนี้นะเงินอันนี้นะค่อ้ยบ่เอาค่อยเอาแต่ไหมนี่นะไหมบ่
โอ บ่เอา
อืมแบบไม้เราจะเอาแต่ไม้หั่นนะ
ไป บ่ช่างยำบ่งามค่อยไหมหกล้านนี่กับหมูนี่
โอ
เอาแต่ตัวนี้นี่
้
ค่อยบ่เว้าเอาหยังดอก
ตุจานสิใหม่ตัวนี้ประมาณหนึ่งหมื่นบาท
อืมหนึ่งหมื่นสองหมื่นกับบ่จัก
อ่า
เอามาหกล้านเลย
พี่น้องเอ้ย
ประมาณนั้นน่ะเนาะ
กับหมูเลยยาโลด
ประมาณหมื่นสองนะหมื่นสองเอา
ที่ไรอัน ที่ไรเป็นกีบนะก็ เอาอัน เงินเบิดก็เอาเจ็ดล้านเลยยาโลด
อ่าเจ็ดล้านเอา
อืมเจ็ดล้าน
ทั้งหมู
ได้ทั้งหมู
หรือว่าหมื่นสอง
เรื่องพึ่งเทียนเหล่ายาทานางยาดอกก็ชีหาเอาเองค่อยอันนั้น
โอ
พอได้ครอบผี
้ ใหม่เรื่อง
บอกผีบอกช้างค่อยอืม ห้อย
ย่างบ่งามไปบ่ลามาบ่ครอบ
เออ
โอ้เนาะ
อยากไปไปอยากมามานี่บ่ได้
แม่นเมื่อฮอดผ่านฮอดนี่เป็นนั่นเป็นนี่บัด
เอาแล้ว
สิบ่โทรมาหาเจ้ารถบ่
ปาโท
เน่งมาใส่เจ้ารถได้เนาะ
เออไอ้น้องเขาบ่เล่นเล่งมาใช่
พุ่นแหล้ว
เจ้าเป็นหยังจังปาเมียเจ้าเมือง
โอ้เนาะ
อืม
ผู้เจ้าบ่ฮู้หยังรถงานเข้าเด้
แม่น
เอาแล้วธรรมดาแล้ว
เออติดโต
มาชอมือ พบเลย
อืม
มาคอยลิ้นชักคมหลาย จักชังคมนั่นไหน เดือนหนึ่งให้เธอหนึ่งบ่
บ่เป็นน่ะเนาะ
เอาแล้วมันบ่เป็นแล้ว
เออติดต่อ
มันก็บ่เป็นแล้ว
ถือ
ผู้ลัง
ถือก็บ่
เนาะ
คนว่ามันบ่พอใจมัน เพราะว่า
ถือก็บ่เจอเลยน่ะ สามเดือนได้เทื่อหนึ่ง
<laughs> เออ
เมียไปไทย <laughs> อยู่ไทยอยู่
โอ้ย
บ่เจอ
อันนั้นแหละก็เห็นนั่น บ่าวอันอันนั้นเนี่ยไปไทยปะลูกเนี่ย
เออ
บ่าวเพียงบ่พรได้เนาะ ไป
แม่นบ่
บ่พรแหละ
พรพรทางนี้บ่หรือว่าพร
อืมพรทางนี้
อืมพร
เอาพรเมื่ออัน
โอ
บ้าน้อันนั้นเนาะเมื่อกี้นี่เด้เมื่ออัน
โดยโดยโดยบ่พรสตูดิโอบ่เออบ่พรนอน
เบาลาวเอาบ่
นอนนาบ่
เออแม่นๆบ่พรนอนนา
บ่พร
โดยโดย
ก็ไปอันนี้นำกันเมืองน้องที่นี่เด้
โอ
แม่นๆบ่พร
ไป
้
นอนนา
คอยเชียร์ให้อัน ห้าล้านพุ่นอันห้าแสนพุ่นให้บ่พรพาคอยไปฮะ
แม่นๆได้ยินอยู่เออ
ผมไม่น้อยได้
อืม
แม่นๆบ่พรนี่
จ้างไปได้ชุดนั้นเลย
พาขึ้นไปหาเมีย
เออไปนั่น กับหมอหนอมนี่
เออ
หมอหนอมนั่น หมอหนอมก็มานํกันกับหมอพร เขาเลยอยู่กับเบาแหละไปของคนนี่
อืม
มันเขาไปชี้มือบนหกล้านเขาคนก็ย้อนหมู่นั่นแหละ โอ้ยผู้บ่มีนั่น
เปิดนักเติบ
ไปนำบ่รอดดอก เฮานั่นว่าพูดไปกับเบาแหล่เนาะ
อืม
นับแต่ค่าอยู่ค่ากิน แม่นกับเฮาเบิดน้ำมันหลดน้ำมันลาง
อื
สิ้นเปลืองมันเฮาเบิดไปถ่ายชิปละล่าเบาแหล่นั่น
ม โดย
ไปกินนี่ก็ดีไปอัน บ้านนั้นอันนี้บ้านนั้น นี่นะ ไปวิระที่นี่นั่น
อืม
เบิดสองล้าน ที่อำหอมไปจัง
โดย
บ่แม่นว่าไปซื่อๆไดคือไปกับทิศอ๋อง น้ำมันรถ ปั๊บหนึ่งกับแม่นเฮาโลด
อืม
กินอันเพอช่วยหนึ่งกับแม่นเฮาโลด
อืม
นั่นแต่ว่ากินนะ
ตุจานจ่ายเบิดทุกอย่าง
จ่ายเบิดไปนำนั่นสิ้นบอกสิ้นเปลือง เบิดจักเท่าไรหั่นเบิด ผู้ดีเบิดอันห้าล้านแปดแสนนั่นไปกับทิศอ๋องให้ก่อนนี่
อืมจักมือนั่นตุ
เอาไปสองมือ
สองมือนะเบิดทั้งเท่านั้นเบ้า
อืม อืมเอ้าบ่เบิดเลยค่าพ่อบ้านนั่นก็
แม่นแม่นแม่นอยู่แต่บ่พื้นนะ
สามล้านค่าแบ้ก็ล้านหนึ่ง
อืม
เอาบัดนี้ค่าเหล้าค่าเบียร์ค่าเพียงอีกมักพริกแป้งนัวมาคอเมียผู้นั้นนั่น
ลึกเลยเนาะ เจ้าเจ้า ก็ต้องเฮาเบิดเนาะ
เบิดห้าล้านแปดแสน
แม่นแม่นเขา
บัดชีว่านั่นไปสั่งโว้ย ถามทินอ่องโลดแหละ
แต่สอง
อืม
ความโดดความน้ำความไหนมันสิแม่นอันง่ายบ่ไปกับทินอ่องชุดนั้น
มือได้เนาะ
หนักหน่วงบ่บ่ได้
แต่ว่าคอยเชียร์น้ำเมียเนี่ยมัน
อันบ่เจิด
แม่น
เท่าไรล้านเจ้าว่า มันสิเข้าไป
อืม
สามสี่ห้าร้อยล้านแล้ว เอาปะเอาบ่แม่นข่อยปะมีแต่เมียปะมีแต่เมียเมื่อผู้ลางคนว่าเป็นเป็นน้ำข่อยให้ลูกให้เมียให้เพียงความใดคนบ่ได้เว้ากับเมีย คือนี่แหละคันบ่เชื่อก็ว่าหมู่ถามเป็นได้จังเมื่อโอ้ยเราลิ้นชังคมละแก่โพดหลายโพดบ่หั่นนี่
อืม
แก่กับหน่อยกับหลายก็เว้ากันกว่านี่เราบ่ได้เว้าหยังอ้ายน้องข่อยก็มีอยู่
อืม
ก็เว้าจักคนที่กับอ้ายกับน้องข่อยข่อยบ่มักเด้เท่านั้นคืนเท่านี้คืนจังได้เท่านึง
อืม
เป็นจะได้หลายกันเนาะ
ข่อยปฏิบัติกับเมียบ่ได้จังจังเว้าโอ้ยข่อยบ่ได้ดอกบอกเราซื่อๆเราบ่ได้ปฏิบัติความเว้าไหนยังหุ่นแห้งของเก่าๆพุ่นว่า
อืม
เจ้าบ่พอใจแนวใดใดเจ้าก็เว้าแหละเนาะกับอ้ายน้อง
เอาแล้วแนวนั้นแล้วมันยังถูกต้องผัวกับเมียอันนี้ บ่คักแล้วหลักเมื่อโลดโทคักบ่นั่นนี่นะคักโลดแหล้ว
แม่นแม่นแม่น
จำบ่พ่อมาฮอดจักให้ข่อยเมื่อเว้าอยู่พุ่นเอาโลดแหล้ว อืม
อืม
บ่มาบ่มาบ่มาข่อยจักข่อยจักบ่บ่มาแหละมันได้สิพ่อหรือดอกผู้บ่มาน่ะ เออลองมึงรู้บัดนี้
ถ้า ถ้าเบิ่งเนาะ
เออถ้าเบิ่งมันสิเป็นอะไร
อืม
คันว่ามาอ่อนมายอมน่ะข่อยก็บ่ว่าหยังดอกแล้วว่าคัดนี่คัดโลดแล้ว เอาโลด อืม สิพ่ออยู่ดอกอันความบ่บ่มาน่ะ
เลย
คันว่ามายอมมายอมก็สิว่าพอมีทางออกอยู่เนาะตุ
เอาแล้ว
อันนี้เพิ่นว่าคัดแบบนี้มัน
คน
ข่อยก็ต้องเฮียนคือกัน
ก็ห้วย
คนมันก็ใจอ่อนเด้เนาะตุจานเนาะ
ถามคือกันเมื่อข่อยสิเฮ็ดหยังกับเจ้าข่อยก็ถาม
แม่น
อ่าเฮ็ดในนั้นในนั้นผิดบ่
ใจอ่อนเด้แต่มาอ่อนมายอม
เออคันยอมแบบนั้นมันก็อ่อนแล้วคนเฮามันก็ธรรมดามี
อื
คันว่าโอ้ยข่อยนี่
ทางออก
ม
ยอมแหละไปผิดแหละไปผิดช่องอ่องผิดทางแหละว่าฉันข่อยขอยอมเจ้า ในใดก็ดีเออคืนข่อยก็สิคืนมาเว้ากันซะก่อนอยู่พี่น้ำข่อยพี่
อืม
ข่อยขอคืนซะก่อนผิดเจ้าแล้วว่าฉันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งได้อันนี้เฮ้อบ่เมื่อดอก เมื่อเว้าก็บ่เมื่อเมื่อจังก็บ่เมื่อโธ่
อืม อืม
มันใช่มันคักอีหลีแล้วนี่นะถ้ามึงรู้ว่าผู้บ่มาน่ะกับข่อยน่ะ
ไป
มันสิได้มาบ่หรือบ่มา ลองมึงรู้แหละ อืม ข่อยยันหัวถุยมันอยู่ดอกมันค่อยเอานั่น
อืม
เออ
เอาแล้วเบิ่งคลิปพอนั่นอยู่ดอกเนาะ
เจ้านายบ่แม่นพ่อแม่นแม่หีแน่บ่แม่นแก้วแม่นแหวนคือเพิ่นเว้าได้
เอาแล้ว
เออ มันไปเจ้านายมันก็ไปทางถูกคือกันบ่แม่นว่าสิไปทางบ่ถูก
อืม แม่นแล้วแม่นแล้ว
กฎหมายมันมี บ่แม่นว่าสิ
กฎหมายเพิ่นไว้ให้คน
เว้าโคมไปได้โอ้ย
ยุติธรรม
เห็นว่าค่อยเว้าบ่บ่มานี่ค่อยเว้าตามทางได้ค่อยบ่ได้เว้าออกนอกทางได้
อืม
เอาโลดแหละ คันคืนได้ก็ไปลักโลดแหละลักควายเขาค่อยบ่ได้เอาได้ เอามาขายบ่หรือมาฆ่ากินโลดแหละ เฮ็ดได้นั่น
อืม
มันบ่ได้ ค่อยว่าคือมันสิบ่ได้ ตัวเฮ็ดแล้วก็ยังว่าบ่ได้เฮ็ดได้
ยากอยู่เด้เนาะตุจานเนาะ
คือเออคือสิยากอยู่เฮ็ดหยังก็ดี
ยาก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 
เอาเบิ่งโลดแหละ ค่อยบ่ว่าหลายความดอก
อืม ยากอยู่เด้อพี่น้อง
ว่าหยังก็ให้มันถือกฎหมายมันถือระบอบระเบียบตามกฎหมายแน่ไผกาอยู่ในมีเจ้ามีนายมีพ่อมีแม่มีอำนาจการปกครองมีจุมีหน่วย ผู้คน คอยเฮ็ดจังชั้นจังชั้นบ่ผิดบ่ บ่ผิดจังเฮ็ดได้
อืม
คือคุมื้อนี้กินยาเสพติดเขาประจับ กินกระจับผู้ขายกระจับ
แม่น
ของเนี่ยผิด
แล้วมัน
กินแล้วบัดบ่แม่นว่าสิกินนั่นธรรมดาไป ให้ไปด่าไปข่าไปตีกัน
แนวมันบ่แม่น
เนี่ยมันบ่แม่น
ผู้ใดสิอันนั้นเพิ่นห้ามอยู่
บ่มีบัดลักเอา
แนวเพิ่นห้ามเนาะ
เออลักลักฮอดห้องไปป้านาเช้าลักไปแหละ อ๋อ โยบ่มีมันก็ลักแล้วเนาะคนอยากแหละ
เจ้าแม่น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 
ในนั้นดอกมันทำผิดกฎหมายกันว่ากินซื่อๆแล้วบ่ผิดบ่เลวบ่ให้บ่ด่าไผนั่น อยากกินหาได้จังกินคือเฮาหาหาป่านี่นะใครละบ่
อืม
หาบ่ได้ยาช้ำมื้อนี่มื้อหาได้กิน อันนี้บ่ได้บัดหายบัดพอหลักๆโยมันบ่ได้น้ำตัวนี้แล้ว เออน้ำตัวหลักนี่แล้ว
ผิดได้หลักเด็กขโมยน้อยก็ได้เนาะ
เอาแล้วก็ผิดนั่นแหละบ่แม่นมันสิบ่ผิดได้
เออ
อืม
ยากอยู่พี่น้องเอ้ย
ก็จังหวะยามันพังเบิ่งจักก่อน คอยบ่ให้กายชามชีห้ามื้อนี่ดอกต่อไปนี่นะ
หูข่าวรู้เรื่องเนาะ
อืม
จะได้ก็ได้
ให้ฮู้จักดอก
สามสี่มื้อพี่น้องเอ้ย
อืมชามชีมื้อนี่ฮู้จักดอก
อ่า
มาบ่มาก็ดี คันว่าโอ้เนี่ยๆโทรมาก็สิไปเว้ามื้อนั้นมื้อนี้ก็ว่ามาโลดแล้วโทรมาโลด
นัดกันเนาะนัดกันมื้อนั้นมื้อนี้
นัดกัน คอยก็สิพัดเอ้ยน้อง พ่อแม่ไอ้น้องคอย
บอกเพิ่นเนาะ
รอท้า
มื้อนั้นมื้อนี้
อืม อันนี้เราบ่พัดบ่นัดบ่มีแต่ว่าบ่มาบ่ไปดอกโอ้โตเอาโลดแล้ว คัดโลดแล้วนี่คัดได้นั่น
อืม
กฎหมายมาจะใช้ผิดบ่ยอมผิดนี่ เอาโลด
บ่มีหยังเหนือกฎหมาย
อืม อืมเหนือกฎหมาย
เนาะ บ่มีหยังเหนือกฎหมาย
เออ
อาจารย์เด้อ อ่าติดตัว
ฮีดผัวของเมียมันคือได้ไหน เอาโลดแล้ว อันผิดบ่ยอมผิดนี่ก็เอาโลด ข้อยก็สิชอบเบิ่งนี่แหละ
อืม ซั่นคนผิดก็เฮ็ด
อืม
ยังลอยนวลอยู่แล้วเนาะ
เออ
ถ้าบ่มีกฎหมาย ก็ต้องเว้าไปตามกฎหมายฮีตคองสองประการ
อืม
อ่าติดตัว โย่ หมวกไข่บ่เจิด
อืม
อืมเยี่ยมจัดการ
ของใครได้หั่น
เออตัว
โอ้ย
หมกม่วงก็ยังไข่นี่เบิ่ง
อืม เอาเบิ่งดู
หวานได้ว่าเจิดเด้
เนาะ
โอ้แซ่บได้มะม่วงไข่
เอากิน
ชุดคือมะม่วงไข่และแซ่บทั้งหอมทั้งหวาน
แม่น คักแต่งัวตุจานและเข้ามาอยู่มันกินเบิดมื้อ
อืม เอ้ามันบ่ได้หนี้แต่นี้เลยง่วนเลย
ง่วงหล่น มันเผากินเนาะ
ของมันเผากินน้ำมักม่วงนี่
โอ้สุกหล่นใกล้สิเบิดได้นี่เนาะ
เอ้าเบิดเบิดคำเลยได้พอเก็บขึ้นไปเมียนั่นก็หลายเติบ
เบิด